ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ยังมีบางคนที่ยืนหยัดด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นที่จะให้ ไม่ว่าตัวเองจะเผชิญความเจ็บป่วย เหนื่อยยากเพียงใดก็ตาม
ที่สองรับเป็นหูซ้าย เส้นที่สามหูขวา
คนึงนิจนาสมใจ หรือที่ใครๆรู้จักในชื่อครูนิด ครูผู้ไม่เคยหยุดสู้ และไม่เคยหยุดที่จะให้ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์
ดิฉันอาจารย์คนึงนิตนาสมใจ วัยรุ่นค่ะ อายุ 70 ปี เคยรับราชการที่วิทยาลัยพาณิชยการเมืองพระพิษณุโลกสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ชื่อเดิมกรมอาชีวศึกษาค่ะ เป็นคุณครูสอน marketing วันนี้มีความสุขไหมคะ มีความสุข
ก้าวแรกของงานจิตอาสา ครูนิดเริ่มจากการเดินทางไปถ่ายทอดวิชาชีพเล็กๆน้อยๆให้ผู้คนตามสถานศึกษา องค์กรปกครองท้องถิ่น และชุมชนต่างๆภายในจังหวัดพิษณุโลก จากกิจกรรมเล็กๆได้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่งดงาม และต่อยอดจนกลายเป็นภารกิจชีวิตที่ครูนิดไม่เคยหยุดทำ
ปี 2521 เริ่มรับราชการ พอปี 2522 ก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่ม ชมรมชาวปากใต้พิษณุโลกชวนไปทำกิจกรรม ก็จะมีพี่ๆในกลุ่มที่เป็น ลักษณะของนักพูดในจังหวัด ท่านก็เห็นแวว ท่านก็ชวนไป ไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรนอกจากกำลังใจ นอกจากเสียงปรบมือนอกจากรอยยิ้ม สวยนะไปที่เกือบร้อย อาจารย์นิสัยร่าเริง จันทร์ถึงศุกร์รับราชการอย่างเต็มที่เสาร์อาทิตย์ไปสอนราชภัฏหรือจันทร์ถึงศุกร์บางช่วงเวลาที่มหาวิทยาลัยนเรศวรขอตัวไปบรรยาย บรรดาแม่ๆในชุมชนหรือผู้รู้จักในชุมชนจะถามว่าครูว่างไหม มาสอนพวกฉันด้วยที่นั่นที่นี่ก็จะถามท่านว่าจะสอนอะไรอยากได้อะไร คนกี่คนจะได้เตรียมสิ่งของไปให้ ครูฉันไม่มีตังค์นะครูฉันมีงบ500 บาทโอ้ยไม่ใช่ปัญหา นี่ค่ะคือสิ่งที่เริ่มต้น
กลุ่มเป้าหมายในการฝึกอบรมอาชีพของครูนิดที่ทำไม่จำเพาะเจาะจงเพียงนักเรียน นักศึกษา หรือแค่กลุ่มแม่บ้านในชุมชน แต่ยังขยายไปถึงคนที่เคยใช้ชีวิตผิดพลาด หรือผู้ที่ขาดทักษะทางอาชีพ อันนำไปสู่การเพิ่มพูนเสริมทักษะอาชีพ สร้างโอกาส สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับตนเอง นอกจากครูนิจจะรักในการสอนให้ความรู้ เพิ่มพูนทักษะอาชีพให้กับผู้คนแล้ว การทำงานเพื่อสงเคราะห์สังคมก็เป็นอีกหนึ่งงานที่ครูนิจมักจะทำอย่างสม่ำเสมอจวบจนถึงวันนี้
คิดถึงค่ะไม่ได้เจอกันนาน แข็งแรงแข็งแรงนะ เพราะว่าบางครั้ง ต้องไปกันเยอะๆเธอสอนตรงนั้นฉันสอนตรงนี้
แต่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ปี 2559 ข่าวร้ายที่ไม่มีใครอยากได้ยินมาถึง ครูนิจ ตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง อาจมีเวลาไม่เกิน 3 เดือน
นับเป็นโชคที่ได้พบโรคร้ายซึ่งหลายคนกลัวค่ะ เธอชื่อน้องมะเร็ง
ถ้าทางการแพทย์นี่คือระดับไหนครับถ้าทำใจ
ระดับ 3จะขยับ4แล้วค่ะเพราะกินไปครึ่งตัว
ว้าว
ที่เป็นเช่นนี้พอเข้าโรงพยาบาลจุฬาถึงรู้ว่าคุณหมอจะต้องตัดจาก เอวซีกซ้ายอ้อมไปด้านขวา แล้ว นำกระเพาะอาหารตัดออก 60%
เป็นมะเร็งตรง
เป็นลำไส้แต่เขาลามฮะ
อวัยวะลำไส้
ตัดกระเพาะไป 60% ตับม้ามตับอ่อนกระบังลมลำไส้ตัดแค่ 20 เซนแล้วโรคนี้เป็นสากลนิยมค่ะเธอต้องมาที่ต่อมน้ำเหลือง
แม้ร่างกายจะอ่อนล้า แต่หัวใจกลับไม่เคยยอมแพ้ หลังฟื้นตัวจากการรักษาตัว ครูนิจยังคงออกไปสอน ออกไปสร้างแรงบันดาลใจ โดยมีเป้าหมายเพียงใช้เวลาที่เหลืออยู่สร้างคุณค่าให้กับสังคมมากที่สุด
หลังจากการรักษาตัวนานไหมครับออกจากโรงพยาบาลถึงจะขึ้นเวทีเข้าเป็นวิทยากรบรรยายได้
ค่ะเพียงแต่ว่ารู้เลยสภาพกระย่องกระแย่งแต่ก็ต้องพยายามเดินตัวตรงพยายามพูดให้เต็มเสียงทั้งที่รู้ว่า ยังไม่สมบูรณ์แล้วช่วงนั้นต้องไปรับคีโมไปกลับไปกลับที่โซ่กรุงเทพ8เที่ยว
รวบรวมพลังลุกขึ้นไปทำแบบนั้นได้ไงครับอาจารย์
นึกคำเดียวฉันต้องผ่านฉันต้องผ่านเป้าหมายรออยู่เป้าหมายคือ ถ้าพูดภาษาวัยรุ่นได้ไปโชว์ตัวได้ไปแสดงตรงนั้นตรงนี้ได้ไปเจอผู้คน ชีวิตจะได้มีสีสันนึกอยู่อย่างเดียวค่ะ ว่าฉันต้องรอดรอดเพื่ออะไรรอดเพื่อจะได้ไปทำงานที่ชอบบังเอิญบางงอนอาจจะชอบงานมวลชนชอบงานพบปะผู้คนดังนั้นใครก็ตามค่ะให้มีเป้าหมายใดหนึ่งที่เหมาะกับตัวเองเหมาะกับอัตลักษณ์ของตัวเองเหมาะกับบุคลิกเหมาะกับความรู้ความสามารถตัวนี้จะเป็นพลังอย่างยิ่งเลยค่ะ
ลูกศิษย์มากมายเปลี่ยนชีวิตจากความรู้ที่ครูนิจมอบให้ บางคนกลายเป็นทนาย บางคนมีอาชีพเลี้ยงครอบครัว บางคนเลือกทำงานเพื่อสังคมต่อไป ครูนิจไม่เคยหยุดความเป็นครู ไม่ว่าที่ไหน เวลาใด ทุกคนรอบตัวล้วนคือศิษย์24 ชั่วโมงในแต่ละวัน ทุกคนต่างได้รับมาเท่ากัน แต่เส้นทางการใช้เวลานั้นกลับแตกต่างออกไป บางคนเลือกเพื่อสร้างสุขให้ตัวเอง บางคนทำเพื่อครอบครัวที่รัก และบางคนก็ปล่อยเวลาไหลผ่านไปอย่างไร้ค่า แต่สำหรับครูนิจ ชีวิตวัย 70 ของเธอไม่เคยปล่อยผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ ทุกนาทีคือการสร้างคุณค่า
ถ้านาทีนี้หรือนาทีต่อไปยังมีแรงยังมีพลัง สมองยังใช้งานได้เรี่ยวแรงยังมีทำต่อไป เพราะถ้าหยุดทำหมายถึงไม่มีชีวิตแล้ว นี่คือสร้างลมหายใจทุกนาทีให้มีความสุขด้วยการให้ความสุขแก่ผู้อื่น ใช้ความรู้ความสามารถทำประโยชน์ ไม่เช่นนั้นถ้าไม่ทำอะไรเลยเท่ากับหยุดลมหายใจ
นี่คือเรื่องราวของคนึงนิจ นาสมใจ อดีตข้าราชการครู ผู้ไม่ใช่เพียงครูในวิชาชีพ แต่เป็นครูที่มีจิตอาสา อุทิศตนทำงานเพื่อสังคมด้วยความสุขในทุกลมหายใจ แม้โรคร้ายจะพยายามพรากชีวิต แต่เธอกลับเลือกที่จะอยู่เพื่อผู้อื่น เป็นต้นแบบของครูผู้เปลี่ยนความเจ็บปวด เป็นพลังแห่งการให้ ครูผู้ไม่เคยยอมแพ้ ครูนักสู้ผู้ให้ไม่สิ้นสุด
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา